สวัสดีครับ ตอนนี้พจน์พาเลาะพาทุกท่านมากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมเพรียงกันครับผม มาเอาบุญนำกันพี่น้อง ยามเช้าๆ แบบนี้นะครับ เช้าวันพระนะครับ
Dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ, etassānubhāvena, sabbadukkhā upaddavā, antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. ขอนอบน้อมสัพพัญญู น้อมถวายไหว้ในองค์พระธรรม องค์นำคือพระสงฆ์ ปงขันไว้ น้อมบูชา เทวดาและอินทร์พรหม ประนมไหว้สุริกร รอบซ้อนชั้นเสมา ทั้งจำปา และทั้งเก วิเศษประดังมา อินทวาและดาวเรือง ฉันเนืองไว้เป็นแถว บูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับ มีมนต์รักของข้าเถิดนี้ มนต์รักของข้า
เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้พจน์พาเลาะก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้ว ต้องกล่าวคำว่าสาธุ สาธุกับทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับผม สวัสดีครับ